สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ที่ลูกสาวต้นข้าวสวยออร่ามากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนในตอนนี้นะครับ วันนี้ลูกสาวต้นข้าวสวยน่ารัก ซึ่งมาในชุดสีแดงและสวยสดใสมองเห็นมาตั้งแต่ไกลๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในวันนี้ลูกสาวต้นข้าวได้สวมแว่นขึ้นบนเวที สวยน่ารักมากเลยทีเดียว ซึ่งได้บอกเหตุผลในการใส่แว่น เพราะสายตาสั้น ซึ่งบนเวทีก่อนหน้านี้ ลูกสาวต้นข้าวก็เคยใส่คอนแทคเลนส์แล้วทำให้เกิดผลข้างเคียง นั่นก็คือรู้สึกปวดตา และผมว่าลูกสาวต้นข้าวใส่แว่นนี่แหละครับ ดีแล้วนะครับ และจะเป็นการถนอมสายตาและปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญก็คือจะได้มองเห็น เอฟ ซี แฟนคลับ มองเห็นพ่อพ่อแม่แม่ได้อย่างชัดเจน เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่าน ก็คงจะเข้าใจสำหรับเหตุผลนี้ทำไมลูกสาวต้นข้าวถึงต้องใส่แว่นขึ้นบนเวทีนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีการแจ้งข่าวดีอีกครั้งสำหรับคิวงานของลูกสาวต้นข้าว ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นรายการพิเศษมาก เพราะจะเป็นการเพิ่มเติมคิวงานสำหรับวันนี้นะครับ โดยลูกสาวต้นข้าวจะขึ้นบนเวทีรำวงศรสุพรรณโชว์และจะมีฟลอร์รำวงให้อีกด้วยนะครับ และสถานที่การแสดงณถ้ำฤาษีเขางูตำบลเกาะพระพราอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี และจะขึ้นทำการแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและจะได้พบกับรำวงศรสุพรรณโชว์และงานนี้นะครับ ความสนุกแบบนี้ที่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวราชบุรี และในพื้นที่ใกล้เคียงห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ตามไปสนุกกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ สำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมว่ามี เอฟ ซี แฟนเพลง มาชมลูกสาวว่าเยอะแล้ว แต่ผมว่ายังมีอีกงานที่น่าสนใจมาก ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เพราะ เอฟ ซี แฟนเพลง คอเพลงลูกทุ่ง ต่างให้ความสนใจสำหรับค่ำคืนในวันนี้มากเลยทีเดียวนะครับ และจะมีรำวงศรสุพรรณโชว์พร้อมด้วยศิลปินลูกทุ่งอีกสองคน ไม่ว่าจะเป็นน้องต้นข้าวสุปรียา และลูกชายแห่งชาติ ไรอันกาจบัณฑิต ซึ่งจะมาในงานเดียวกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ ก็กำลังเป็นที่พูดถึงกันมากบนสื่อออนไลน์ต่างๆ เพราะโอกาสที่ศิลปินดาวรุ่ง ลูกทุ่งสองคน มาพบกันในงานเดียวกัน และคิวงานตรงกัน ผมว่าก็คือจะต้องจองคิวงานข้ามปี กว่าจะได้คิว ตรงกันกับวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นความสุขที่ เอฟ ซี แฟนคลับ จะได้พบกับความสุขแบบคูณสามจากศิลปินทั้งสองคน พร้อมด้วยรำวงศรสุพรรณโชว์และผมว่างานนี้ จะต้องเป็นงานที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะน้องทั้งสองคนก็ต่างมี เอฟ ซี แฟนเพลงที่ติดตามไปชมการแสดงในแต่ละงาน ขึ้นห้าง ห้างแตก งานวัดก็วัดแตก และที่สำคัญก็คือ โอกาสที่น้องทั้งสองคนจะโคจรมาในงานเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีความพิเศษ แบบที่ว่าช้างชนช้าง ที่หาชมได้ยากมาก และสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับภาพประวัติศาสตร์ จารึกไว้ว่าครั้งหนึ่งได้ไปชมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ ของน้องทั้งสองคนในงานเดียวกันนะครับ รีบจองเก้าอี้แถวหน้าไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่ท่านรัก ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ เราตามมาดูภาพบรรยากาศสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา และจะมี เอฟ ซี แฟนคลับ มารอถ่ายรูปกับลูกสาวต้นข้าวเยอะมากๆ และคิวยาวกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันเป็นพลังความรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับอย่างแท้จริง ที่รวมตัวกันเพื่อถ่ายรูป เก็บภาพบรรยากาศความทรงจำกับลูกสาวต้นข้าว ผมว่าเป็นภาพที่หลายท่านได้เห็นแล้ว ก็ต่างประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะอีกอย่างก็คือ งานเมื่อคืนที่ผ่านมา ครูนิว ได้ร่วมตีกลองกับรำวงศรสุพรรณโชว์ ให้กับลูกสาวต้นข้าวเป็นคนร้อง ซึ่งเป็นภาพที่ได้เห็นแล้ว ผมว่าครูนิวก็มีบทบาทสำคัญมากสำหรับความสำเร็จของลูกสาวต้นข้าว อย่างล่าสุดนะครับ ก็ครูนิวแนะนำให้ลูกสาวต้นข้าวไปตรวจวัดสายตา และผลปรากฏว่าน้องต้นข้าวสายตาสั้นนะครับ และครูนิวก็เป็นคนแนะนำให้ไปตัดแว่น และทุกเวทีก่อนทำการแสดง ครูนิวก็มีส่วนช่วยในการฝึกเนื้อร้องและทำนองช่วยแกะเพลง ครูนิวคือคนที่มีบทบาทสำคัญสำหรับในตอนนี้ เพราะได้ผ่านการขัดเกลาและเจียระไนและคำสั่งสอนต่างๆมาเป็นอย่างดี แม้ครูนิวจะไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้อง แต่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะรู้ดีว่าครูนิวคือบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังที่จะขาดไม่ได้ในแต่ละงานนะครับ และจะคอยสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า ความดังไม่จีรังยั่งยืน ความดังมันจบเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เรามีคนรัก เราต้องทำให้ดีที่สุด และเรื่องการเรียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และนี่ก็คือคำสอนของครูนิว ที่เคยได้พูดไว้ในวันเกิดของลูกสาวต้นข้าว และไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมครูนิวถึงมีส่วนสำคัญมากในแต่ละงาน ซึ่งลูกสาวต้นข้าวได้ออกมาพูดบนเวทีล่าสุดที่ผ่านมา และจะพูดว่าหลังจากที่หนูจบแชมป์มา หนูก็เป็นทีมงานเล็กๆ มีหนู มีย่า มีครูนิว ไปไหนเราก็ไปกัน จนวันนี้พัฒนาการขึ้นมานิดหนึ่งเรื่อยๆ และจะมีแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่ที่รักในตัวหนู เอ็นดูหนู และเจอเรื่องราวสารพัดมากมาย หนูเจอทุกเรื่องราวเลย คุณครู หนู ย่า เจอทุกเรื่องราว แต่สิ่งที่ทีมงานของต้นข้าวสุปรียาทำเราจะอยู่ที่ของเราเรียนหนังสือ ไม่เคยออกไปตอบโต้เรื่องดราม่าอะไรก็ตามหนูขอรับทุกคำติชมเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อๆไป หนูสู้มากับคุณย่าสู้ความจน วันนี้หนูไม่ได้รวยหนูก็เป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้มันค่อนข้างยากลำบากพอสมควรหนูขอให้กำลังใจตัวเองและฝากให้กำลังใจถึงพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกคน และนี่ก็คือคำกล่าวของลูกสาวต้นข้าวบนเวทีล่าสุดที่ผ่านมา และในความคิดเห็นของผมในตอนนี้ ผมเชื่อว่ามี เอฟ ซี แฟนเพลงหลายท่านที่ติดตามลูกสาวต้นข้าวตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุนก่อนที่จะจบแชมป์หกสิบแปดสมัยจนวันนี้นะครับเราได้เห็นความรักความเมตตาจากแฟนเพลง และคนแรกที่ผมได้เห็นก็คือพ่อแขก คนที่ป้อนงานให้กับลูกสาวต้นข้าวและทำให้ลูกสาวต้นข้าวได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับรำวงสาวสุพรรณโชว์หลายคิวงานนะครับ เพราะไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม เอฟ ซี แฟนคลับก็เดินทางตามไปให้กำลังใจ อยากจะไปชมคอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียา และกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ ต้องผ่านอะไรมามากมายไม่ว่าจะเป็นคำพูดต่างๆนานาดราม่าในหลายๆเรื่องซึ่งทุกคนก็มีความเข้มแข็งมากพอและไม่ได้ออกมาพูดปกป้องตัวเองแต่กลับนำคำพูดเหล่านั้นมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปและผมก็ได้เห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เฉพาะลูกสาวต้นข้าวเพียงอย่างเดียวที่ต้องทนกับคำพูดต่างๆนานาแต่การแสดงให้เห็นก็คือความอดทนที่ไม่ตอบโต้ เก็บสิ่งดีๆ เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองต่อไป รู้จักคิด รู้จักแยกแยะ ทำหน้าที่ของตนเองออกมาให้ดีที่สุดเพราะอย่างไรแล้วความดีความคิดดีๆการทำดี มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอย่างไรก็ตามก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความดีจะเป็นเกราะป้องกันจากคนที่คิดไม่ดี เอฟ ซี จะเป็นเกราะป้องกันให้กับลูกสาวให้เจริญก้าวหน้าบนเส้นทางต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวต้นข้าวต่อไปด้วยนะครับและผมก็เชื่อว่าความรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านคือพลังอันยิ่งใหญ่และความรักจากผู้ใหญ่ที่คอยอุ้มชูป้อนงานให้กับลูกสาวรักและเอ็นดูสาวน้อยคนนี้สาวน้อยมหัศจรรย์ที่มีความฝันและใจรักในการร้องเพลงคนนี้ด้วยนะครับต้นข้าวสุปรียา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับและต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และติดตามช่องของเรามาเป็นอย่างดีตลอดเรื่อยมาขอขอบคุณและสวัสดีครับ